คุณนายไปเที่ยวไหน เที่ยวจีน เที่ยวจีน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว พาไปเที่ยว เดี๋ยวถึงไปทางไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยว ดูนะครับว่า วันนี้พี่เดชพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหน วันนี้อยู่ไหน นี่ ที่ไหนเอ่ย โอเค เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนกัน ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ